สวัสดีแฟนๆ วอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวของสาวไทยที่ไปเล่นให้กับลีกต่างประเทศกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวของสาวเพียวอัจฉราพรคงยศ บอลหัวเสาของไทยเราที่ในปีนี้นะครับก็ได้มีโอกาสไปร่วมทีมจากลีกดังอย่างตุรกี ซึ่งอีกไม่นานเกินรอพวกเราก็คงจะได้ชมและก็ได้เห็นฟอร์มการเล่นของน้องเพียวอย่างแน่นอน อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่าน้องได้เซ็นสัญญากับทีมในลีกตุรกีอย่าง Salyer ซึ่งเป็นทีมในดิวิชั่นหนึ่งนะครับเมื่อราวๆสองเดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการชิงแชมป์เอเชียทำให้ทางเพียวก็ได้พักก่อนที่จะมีกำหนดการเดินทางเข้าร่วมทีมกับต้นสังกัดดังกล่าว ซึ่งทางแฟนๆก็แห่ให้กำลังใจกันล้นหลามและที่สำคัญนะครับทุกคนก็รอลุ้นผลงานและก็ติดตามเชียร์กันอย่างใจจดใจจ่อเลยก็ว่าได้นะครับ น้องเพียวได้ร่วมซ้อมกับทีมมาสักระยะหนึ่งและดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะมีความสุขกับประสบการณ์ในครั้งนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจากการพูดคุยผ่านไลฟ์สดจากเพื่อนกับเพื่อนๆรวมถึงภาพบรรยากาศต่างๆที่ทางต้นสังกัดได้ปล่อยออกมาทำเอาแฟนๆนะครับนั่งไม่ติดเลยทีเดียวการที่ได้เห็นสาวไทยเล่นในลีกต่างประเทศแบบนี้เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลก็คงมีอาการเดียวกันและที่สำคัญนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้สาวเพรียวก็จะมีนัดแข่งในรายการลีกตุรกีคัพซึ่งพวกเราจะได้ร่วมกันดูแล้วก็เชียร์เธออย่างแน่นอนผ่านทางเว็บไซต์และก็แหล่งต่างๆที่เราสามารถดูได้นะครับรวมถึงเกมแรกอย่างเป็นทางการนี้น้องเพรียวจะโชว์ศักยภาพความสามารถและก็ฟอร์มการเล่นที่ดูเดือดแค่ไหนเราจะได้เห็นกันนะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับเวลาประมาณตีหนึ่งบ้านเรา เราก็อย่าลืมติดตามกันนะครับหลังจากไปเป็นสาวเติร์กประมาณเดือนเศษๆสาวเพียวจะมีฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรเรามาลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจเธอกันต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจสาวเพียวกันนะครับให้กำลังใจกันเยอะๆและก็ติดตามกันนะครับ ถ้าหากว่ามีแหล่งและก็มี ลิงก์เกี่ยวกับการดูเดี๋ยวแอดจะมาบอกเพิ่มเติมให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลกันอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้นะครับก็รออีกนิดนึงนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับเราก็จะได้ชมการแข่งขันของน้องเพียวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับเวลา สองทุ่มที่ตุรกีก็ราวๆประมาณตีหนึ่งบ้านเรานั่นเองนะครับ หากแฟน volleyball คนใดนะครับที่ต้องการติดตามแล้วแอดหาลิงก์การดูได้ก็จะปักลิงก์ลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ เพื่อให้แฟนๆได้เข้าไปดูแล้วก็ติดตามเชียร์น้องเพียวกัน อย่างที่เราทราบกันดีว่าน้องเพียวก็เป็นบุคคลหนึ่งเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยของเรา หากว่ามีประสบการณ์แล้วก็การเล่นที่เหนียวแน่นกับทีมยุโรปก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่จะมาช่วยทีมชาติไทยของเราต่อไปในอนาคต สวัสดีครับ